พี่น้องครับทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องเลือกผม ผมยืนยันว่าจะไม่ตกน้ำแน่นอน แต่คะแนนเหล่านี้ จะส่งให้ผมได้เข้าไปยืนในสภา ไปทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชัน ตรวจสอบพวกสแกมเมอร์พวกพนันออนไลน์ เอาผมไปปราบโกงครับ พรรคการเมืองที่พี่น้องเลือก พี่น้องอาจจะได้รัฐบาล หรืออาจจะได้ฝ่ายค้าน แต่ถ้าพี่น้องเลือกผม บัญชีรายชื่อหมายเลข 29 บัตรสีชมพู พี่น้องจะได้คนมาดูแล ประเทศไทยครับ
ฝากเบอร์29นะ <laughs> ฝากสีชมพูครับ
เลือกอยู่แล้ว
ให้กำลังใจคุณหมอนะคะ
ครับผม
ค่ะขอให้ได้นะคะคุณหมอ
ได้จ้า
จำได้นะ
ได้
ครับ
เป็น FC คุณหมอมานาน
ยินดีครับ
ชอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากพี่
เนี่ยประเทศไทยอย่างเดียวคุณนะ
ช่วยกันช่วยกัน
กว่าก้าวไป ให้ถึงฝั่งฝัน แม้ทางนั้นจะแสนยากเย็น ความลำบาก จงแปลเปลี่ยนเป็น กำลังใจ ไปคว้าดาว มุ่งมั่นตั้งใจ ทำได้เสมอ พร้อมเสนอนำการเมืองใหม่ ขับไล่ความโสมมที่เน่าทับถม มาเนิ่นนานพร้อมใจประสานมือมั่นยึดถือชูธงธรรม ยืนยัดยืนผ่านคืนวันเพื่อสร้างสรรค์การเมืองไทยให้งดงาม อุปสรรคมิอาจหยุดยั้งพลังใจไทยภักดี มาเถิดมาร่วมก้าวไป การเมืองไทยจะเปลี่ยนแปลง มาเถิดมาร่วมก้าวไป การเมืองไทยจะเปลี่ยนแปลง ไทยภักดี มาเถิดมาร่วมก้าวไป การเมืองไทยจะเปลี่ยนแปลง ไทยภักดี
พร้อมไหม สู้ไหม สู้จริงไหม